ท่านบอกเข้าใจ คือพลเอกประยุทธ์หัวหน้าคสช.ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้ทำหน้าที่แทนรัฐไทย แต่ทำหน้าที่เถื่อน ดังนั้นการฟ้องร้องกันเนี่ยค่าทนายความค่าอะไรต่างๆนั้นมันต้องเป็นพลเอกประยุทธ์เป็นคนออก ไม่ใช่เงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนนี่มันจุดมันอยู่แค่นี้ครับ
ค่าทนายความ
เป็นเงินเกือบพันล้านนะครับ ให้ไปต่อสู้กับ บริษัทคิงเกตซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเหมืองทองอัคราเนี่ยไปต่อสู้แทน พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ปัญหาไม่ใช่อย่างนั้น ปัญหามันอยู่ที่คำวินิจฉัย ของ ศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาในตำแหน่งหัวหน้าคสช.ซึ่งลงนามในคำสั่งปิดเหมืองทองอัครานั้น หัวหน้าคสช.ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ ตามรัฐธรรมนูญ ท่านบอกเข้าใจ คือพลเอกประยุทธ์หัวหน้าคสช.ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้ทำหน้าที่แทนรัฐไทย แต่ทำหน้าที่เถื่อน ดังนั้นการฟ้องร้องกันเนี่ยค่าทนายความค่าอะไรต่างๆนั้นมันต้องเป็นพลเอกประยุทธ์เป็นคนออก ไม่ใช่เงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนนี่มันจุดมันอยู่แค่นี้ครับ ดังนั้นเขาจึงต้อง ได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมไว้เพราะกระทรวงอุตสาหกรรมนี่เป็นคนทำเรื่องนี้ กบไว้ใต้พล ไม่ยอมให้โผล่ขึ้น ไอ้เรื่องพลังงานนี่ก็ ทำเพื่อเจ้าของพรรคทำเพื่อในทุนพรรค นี่ไงครับการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้มันจึงไม่มีทางเลย ที่จะแก้ปัญหาประเทศได้ อย่างข่าวลือที่บอกว่าจะเอาเจ้าของรถไฟฟ้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมดูแลกรมขนส่งทางราง อะไรมันจะขนาดนั้นประเทศนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลของประยุทธ์โดยประยุทธ์เพื่อประยุทธ์ เป็นรัฐบาลของประยุทธ์ คนที่เป็นเจ้าของพลเอกประยุทธ์ก็คือเจ้าสัว แล้วทำอะไร ทำอะไร รัฐบาลนี้ทำอะไรครับ พลเอกประยุทธ์เข้าไปเซ้งพรรคเพื่อไทยเห็นไหมครับกระทรวง กลาโหมสุดท้ายก็เป็น มือไม้ของพลเอกประยุทธ์ไป ก็พลเอกประยุทธ์เป็นคนปั้นนายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐามา ก็เด็กปั้นเลยครับ นี่ก็คือความจริงไงผมนี่ต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายว่ามันเป็นอย่างนี้นะ รัฐบาลนี้เป็นอย่างนี้นะ บางคนก็ เชียร์แบบไม่ลืมหูลืมตานะครับว่า พลเอกประยุทธ์จะเป็นคนปั้นเศรษฐาทวีสินได้ยังไงอ้าวก็สมาชิกวุฒิสภา สายพลเอกประยุทธ์152 คนเลือกเศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรี โดย มี นักโทษชายทักษิณเป็นตัวประกัน แค่นี้แหละครับ หลักใหญ่ๆมันเป็น ดังนั้นอีกไม่นาน พรรคเพื่อไทยจะถูกเซ้งไปอยู่ในกลุ่มทุนที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จบไปแล้วครับรัฐบาลเพื่อไทยเศรษฐาทวีสินก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ที่เราตั้ง หัวข้อกันวันนี้ว่าเทวดาค่ะ หายนะบังเกิด ก็เอากันตรงๆครับ เทวดาค่ะ มันก็คือวุฒิภาวะ วุฒิภาวะของใคร วุฒิภาวะของอุ๊งอิ๊งชินวัตร หนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนั่นนะครับ ผมก็บอกว่าแกขาดวุฒิภาวะนะ ใครจะมาตะแบง ใครจะมาแถ ใครจะ เอาสีข้างเข้าถู ประเภทเลียตั้งแต่หัวแม่เท้ายันเส้นผม ก็ทำไปครับ เพราะพวกนั้นมันลิ้นกระดาษทรายน้ำลายชะแลก มันเป็นแค่พวกนักเฉลี่ย ว่าก็เขาเป็นลูกสาวเขาก็ต้องโกรธเขาก็ต้องนับถือพ่อ เป็นเหมือนเทวดา ถึงแม้อุ๊งอิ๊งจะมาตะแบงทีหลังว่า คุณพ่อก็คือเทวดาของ แต่เจตนารมณ์ที่คุณพิมพ์ลงไปคุณเขียนลงไป ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ที่เขาบอกว่าปิดสวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์สว พอเขามาแสดงความคิดเห็นใน ไอจีของคุณคุณก็ไปตอบประชาชนมีกินมีใช้ เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องตลก เอาเจตนารมณ์ของประชาชนที่ฝากไว้ให้กับตัวเองเขาเชื่อตัวเองว่าคุณจะมาปิด สวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์สวเอามาเป็นเรื่องตลก ทั้งที่เป็นเจตนารมณ์ของคุณที่พูดให้ประชาชนเชื่อ แสดงว่าคุณก็ไปหลอกเขาไปต้มเขา แต่ความจริงก็ต้มจริงแหละครับ แล้วยิ่งมาแสดงวุฒิภาวะเรื่องเทวดาครับ เขาก็ถามปกติธรรมดานะครับเพราะตอนนี้ อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณท่านเป็นนักโทษนะ เขาก็ถามว่าเป็นนักโทษหรือเป็นเทวดา จริงๆถ้าคนมีวุฒิภาวะนะก็ มองข้าม เพราะความจริงก็รู้อยู่แล้วว่ามันผิดปกติ ผิดปกติก็คือเข้าไปในเรือนจำบอกว่าจะไปนอนที่แดน7แดนพยาบาลนะ แต่อยู่เรือนจำ11 โมง แล้วก็มีการแถลงว่าเที่ยงคืนนำตัวออกมาที่โรงพยาบาลตำรวจ ผมบอกนะครับ ถ้า คิดว่า คนในประเทศนี้กินหญ้าหรือกินอย่างอื่นแทนข้าว ก็ทำไป ก็แสดงความคิดเห็นแบบนี้แหละ ถ้าคิดว่าประชาชนเนี่ย กินอย่างอื่นแทนข้าวนะกินหญ้านะไม่ได้กินข้าวนะ แต่คนในประเทศไทยนี่ในประเทศนี้นี่เขาไม่ได้กินหญ้าแทนข้าวเขาไม่ได้กินอย่างอื่นแทนข้าวเขาก็กินเหมือนคุณนั่นแหละเขาก็รู้ เมื่อรู้เขาก็ตั้งข้อสงสัยว่า สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นมันคือการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม มันทำให้กระบวนการยุติธรรมของเราอัปยศเลวทรามต่ำช้า ถ้าไม่เข้าใจว่าเรื่องนี้คือการสร้างความอัปยศที่เลวทรามต่ำช้าให้กับกระบวนการยุติธรรมของไทยนั้น ผมก็ว่า คนที่ไม่คิดเช่นนี้เป็นคนที่ไร้จิตสำนึกที่สุด แยกไม่ออกว่าอะไรคือความดี แยกไม่ออกว่าอะไรคือความชั่ว คิดแต่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์คิดเล็กคิดน้อยเป็นพวกชอบลักเล็กขโมยน้อยกอบโกยเอาผลประโยชน์กอบโกยเอาทรัพย์สมบัติของคนอื่นทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นของตัว นี่ สรุปคือถ้าใครก็ตาม ที่เห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความอัปยศอดสูที่เลวทรามต่ำช้า ของกระบวนการยุติธรรมของไทย คนคนนั้นก็มีเอยจิตเป็นโจรก็คือเป็นโจรในกมลสันดานสันดานโจรสันดานชั่ว คนที่มีสันดานโจรสันดานชั่วเท่านั้นแหละครับจึงเห็นเรื่องนี้ว่าไม่ใช่ความอัปยศอดสูที่เลวทรามต่ำช้า คนปกติ วิญญูชน คนที่มีจิตสำนึกเขารู้ผิดชอบชั่วดีเขาบอกอันนี้ไม่ปกติ แต่จะแสดงออก มากน้อยก็ต่างกัน แสดงออกมากน้อยต่างกัน บางคนเขาไม่พอใจเขาก็ไปยื่นหนังสือเลย ไปที่กระทรวงยุติธรรม อย่างคปท.นี่ คณะนักศึกษาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยนี่ก็ไปแล้วเมื่อวานนี่ก็ไปที่โรงพยาบาลตำรวจ หมอตุล ก็ไป สนธิยาน สวัสดี คือท่านทั้งหลายนี่ก็กลับตาลปัตรเอาหัวเดินต่างเท้า แต่ก่อนเป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่วันนี้กลายมาเป็นองครักษ์พิทักษ์ ลุงแมวแล้วโอ้ท่านทั้งหลายนี่ไงจุดยืนอยู่ที่ส้นเท้าจริงๆไม่มีจุดยืนท่านทั้งหลายครับ เมื่อเราเห็นว่ากระบวนการที่มันเกิดขึ้นนี้นี่ มันเป็นกระบวนการที่อัปยศอดสู มันเป็นเรื่องของความเลวทรามต่ำช้าที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรม ร่วมประสงค์ลงกันตั้งแต่ข้าราชการกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์ เรือนจำพิเศษกรุงเทพมาจนถึงหมอที่โรงพยาบาลตำรวจ นี่มันจะชั่วกันทั้งขบวนการเลย จึงต้องบอกว่าถ้าประเทศนี้คนมันอยู่ภายใต้กฎหมายโดยไม่เท่าเทียมกันอย่างน่าเกลียดเลวทรามบัดซบอย่างนี้ อะไรเกิดขึ้นก็อย่าว่ากันนะ นี่ผมถึงบอกว่าหายนะบังเกิดไง หรือว่าลูกพี่ใหญ่ไม่ต้องติดคุกแต่สมุนบริวารทั้งหลายที่ติดคุกเนี่ยทั้งคนที่เป็นสสเป็นรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าม็อบติดคุกต้องติดคุกจริง แต่ลูกพี่ใหญ่ ไม่ต้องอยู่ในคุก แล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับเมื่อกระบวนการยุติธรรมมันอัปยศเลวทรามต่ำช้าแบบนี้ ยกตัวอย่าง โคลัมเบีย ยกตัวอย่าง เอกวาดอร์ ยกตัวอย่างหลายๆประเทศ ในอเมริกาใต้ มันก็คือนำสังคมเข้าสู่การต่อสู้กันโดยไม่สนเพราะไม่ต้องเคารพกฎหมาย กฎหมายเหมือนใยแมงมุมจับได้แต่แมงวี ตัวเล็กๆถ้าแมงกุดจีใหญ่ๆเนี่ยบินมาก็ทะลุไปเลยอย่างนี้ใช่ไหม จะเอาอย่างนั้นใช่ไหม ดังนั้นผมจึงบอกท่านทั้งหลายครับเอาละ ประกาศณตอนนี้เลย ให้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า จะมีการไปแจ้งดำเนินคดี กับ ข้าราชการ ที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงในเรื่องนี้4คน ผิด มาตรา157นั่นคือผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง10 ปี จะมีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับข้าราชการหลักๆ4คนครับนี่ผมบอกเลยนะครับผมเห็นคำที่เขาร้องแล้วจะไปแจ้งความกลับแล้ว ก็ท่านอยู่ในกระบวนการอัปยศอดสูที่เลวทรามต่ำช้า